นี่เหนียวพอดีกำลังพอดีแท้แท้แท้ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนาแฮชาวดอยนะคะ วันนี้นาแฮชาวดอยจะมาเอาใบตอป่านะคะ ทุกคนใบตอป่าเราจะไปห่อขนมนะคะ เพราะว่าใบตอป่ามันจะมีความเหนียวนะคะ ทุกคนมันไม่ค่อยกรอบเหมือนใบกล้วยน้ำว้านะคะ เราก็เลยใช้ใบตอทำให้ห่อขนมนะคะ ทุกคน เราต้องเดินไปเอาข้างบนนู่น แล้วก็เดินไปเดินไป ไปค่ะ เราจะมาเอาใบกล้วยป่าที่นี่นะคะ ทุกคน อากาศไม่ร้อนไม่มีแดดถอดหมวกดีกว่า บันหน้าบันตา มีอุปกรณ์เพิ่ม ที่ไอ้ เดี๋ยวเรากองไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยทำ เราจะไปห่อขนมนะทุกคน ก็เยอะหน่อยๆเนาะ 啊，起来干嘛是自然了？那老那老草嘛是自然了没了？เราฟังอันนี้ ทิ้งได้ไหมอ่ะ ต้นกล้วยป่า พูดได้หรอ เราฟังทิ้งเอา ไปกล้วยป่า เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง จะได้ไหม ได้เลยเหรอค่ะ ที่บอกมันเอาละ ถ้าทีแรกคุณจิ๋วแล้วมั้งหมวย อันนี้แปลว่า โอ้ โหที่มาอ่อนจะเสียใบตอง นี่ สวยมาก สวยมากเลยค่ะนี่ ว้าวสวยมากยาวมากอ่อนมากใบตองอ่อนๆกำลังสวยค่ะ เก็บไว้ นี่ไง สวยจุงเบย ดาจารี โยโอตอลบิเซดาจารี เขาแปลลง มันที่คือโบราณไทยขนมมาลาไทย กลับไปทำขนมที่บ้านกัน โอเคไปเจอกันที่บ้านนะคะ เอาหูเลย เราจะมาทำขนมกันแล้วนะคะทุกคนนี่คือใบตองที่เราไปหามาเมื่อกี้นะคะ เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะนิดนึง แล้วก็แป้งข้าวเหนียว1 กิโล ผสมกันนะคะทุกคนเขาเรียกว่าขนมอะไร ขนมห่อขนมอะไร อ้าว น้ำอ้อยค่ะ ใส่เข้าไปน้ำอ้อย เราจะใช้มือนะคะทุกคนเราล้างมือแล้ว เราจะใช้มือทำนะ เอาลูกตัวติจารี ถอดประมาณจุกสุสาจารี แล้วก็น้ำผึ้งนิดนึงเพื่อความหอมนะคะทุกคน ภาษาไทยเรียกขนมอะไรอ่ะ โคเอะติเวโคเอะละหัว เราจะนวด
ขนมเรียกว่าขนมอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เธอน้ำอ้อยพอไหมน้ำอ้อยนี่พออยู่หวานอยู่แต่ว่าน้ำอ่ะต้องใส่เข้าไปนิดนึงไหม
ก็ต้องใส่น้ำอยู่แล้ว
โอ้ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงนะทุกคนไม่ได้ทำนานอ่ะจำไม่ได้แล้ว นานมากเลย นี่ไง เราก็นวดนวดนะคะน้ำอ้อยก็หวานมากเลยนะครึ่งกิโลนะคะทุกคนไม่ใช่เบาๆนะ เราก็ค่อยๆนวดไป <laughs> ไอ้ชาเราทุกคนเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนได้แล้ว นี่เหนียวพอดีกำลังพอดี ใช้น้ำ น่าจะ900 ml ใช่ไหม ml ใช่ไหม มิลลิลิตร เราจะใส่ถั่วดินนะคะทุกคน ใส่ถั่วดินลงไป ก็นวดนวด ขออนุญาตนวดก่อนนะคะ นวดให้มาเข้ากันก่อนค่ะ อันแปะเลย อันแปะที่เคยออกเดียว เราก็สุดยอดมา เรากำลังจะห่อแล้วค่ะ ใบตองที่เราไปหามาเมื่อกี้นะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราใช้มือนะคะเราก็ล้างมือแล้วทุกคน เรากินเองนะคะ เรากับเพื่อนๆกินเอง
อันนี้ทอดอันนี้ที่เราทอด
เพื่อนไม่กล้ากิน
เพื่อนไม่กล้ากิน ก็อย่าพูดอย่างนี้สิ ขออนุญาตห่อขนมค่ะ อันนี้ไปเลย
อร่อยอร่อยสไตล์ชาวดอยค่ะ
สุโนโกะเยอะ เราห่อเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ใส่ ไหนึ่ง ใช่ไหมเขาเรียกว่าไหนึ่ง
หม้อนึ่ง
หม้อนึ่งไหนึ่งก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็แนวตั้งนะคะทุกคนมันจะได้สุกง่ายๆนะคะ นี่ ใส่เรียบร้อยแล้ว เราพร้อมไปนึ่งนะคะ ปิดฝาค่ะ เรามานึ่งกันนะคะทุกคน นี่ไงเรานึ่งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอมาสุกก่อนนะคะทุกคน เราจะมาชิมฝีมือตัวเองว่าอร่อยไหม
ไม่อร่อยละ
ไม่อร่อยเลยเหรอ
ไม่อร่อย
เดี๋ยวคืนนี้พูดไปเลยนะ
ไปคิดว่าชอบไม่อร่อยล่ะ
เดี๋ยวป้าไม่ให้กินนะเดี๋ยวป้านายไม่ให้กินนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม แท้แท้แท้ ลีลานิดนึงเต๋อ ร้อนๆนะคะ ลองแกะดูนะคะทุกคน ว้าว สีกำลังสวยเลยเพราะว่าเราใช้น้ำอ้อยนะคะทุกคน เราใช้น้ำอ้อยนะคะแล้วก็ผสมน้ำผึ้งนิดนึง เราชิมดูซิ
หนึ่งหนานั้นลูกเดียว
แป๊บนึงนะแต่ว่าป้าชิมดูก่อน
หมายถึงว่า
หอม
ลูกอันเนี้ย
หวานกำลังพอดี สีใช้ได้ ไม่เข้มเกินไปไม่จืดเกินไป สีแล้วก็ความอร่อย อร่อยมากทุกคนฝีมือตัวเองนี่ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะเนี่ยขนาดไม่ได้ทำนานนะ ร้อน ไม่ใช่อะไรร้อน คลิปนี้ก็ทำขนมเรียบร้อยนะคะทุกคนเป็นครั้งแรกเนาะไม่ใช่ครั้งแรกนานแล้วแหละไม่ได้ทำหลายปีแล้ว อร่อยมากฝีมือตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะแฮนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ